เขาคือนักคิดสุดยอดดีไซเนอร์แห่งลอสแอนเจลิสหนึ่งในลูกศิษย์และเด็กปั้นของคันเยเวสและไม้เบื่อไม้เมาล่าสุดของไนกี้คุณสมบัติเหล่านี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Jerry Lorenzo ความยิ่งใหญ่ของเขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เราจะมาเล่ากันให้ฟังในช่วง Soul four Story แบรนด์ Fear of God เปิดตัวครั้งแรกในช่วงปี สองพันสิบสาม โดยเริ่มแรกแบรนด์ Fear of God นำเสนอไอเดียเสื้อผ้าโดยสไตล์ แอล เอ Grunge คือการนำกลิ่นอายต่างๆจากยุค เก้าสิบ มาเป็น inspiration ว่ากันง่ายๆก็คือสไตล์แบบ Kurt Cobain เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบอาทิกางเกงยีนขาดขาดเสื้อ oversize หรือจะเป็น flannel shirt แต่แบรนด์ Fear of God ได้นำมาพัฒนาให้ร่วมสมัยมากขึ้นด้วยการ cutting บวกกับลูกเล่นใหม่ๆนั่นส่งผลให้ภายในระยะเวลาไม่นาน ชาว แอล เอ ก็เริ่มหลงใหลในแบรนด์ Fear of God และหลังจากนั้นทั้งแบรนด์และตัวของ Jerry Lorenzo ก็ถือได้ว่าอยู่ในช่วงเวลาขาขึ้นอย่างแท้จริง Fear of God ถูกสวมใส่และพูดถึงอย่างมากมาย อีกทั้งยังได้ร่วมงาน collab ดังๆ กับทั้งแวนและไนกี้และส่งผลให้เขาเป็นหนึ่งในดีไซเนอร์สาย street ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดนับตั้งแต่ตอนนั้น แต่อย่างไรก็ตาม ในโลกยุคใหม่ที่อะไรก็เร็วไปหมด ความนิยมของผู้คนที่มีต่อแบรนด์ Fear of God เริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว ผลกระทบเหล่านั้นทำให้พวกเขาเริ่มจับปากกา วาดแผนผังทางธุรกิจ และคิดแบรนด์ใหม่ขึ้นมา ซึ่งนั่นเป็นที่มาของแบรนด์ที่มีชื่อว่า Essential เป็นแบรนด์ที่มีคติประจำใจว่าเสื้อผ้าที่ทุกคนต้องมีติดตู้ เสื้อผ้าของแบรนด์นี้จึงออกมาในแบบที่เรียบหรูแต่ดูดี ผลิตโดยวัสดุชั้นดี ดีไซน์ใส่ง่าย เข้าใจไม่ยากภายใต้กลไกราคาที่จับต้องได้ ส่งผลให้ความ mass ของแบรนด์ Essential ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ชนิดที่ว่าลามมาถึงประเทศไทย คนใส่กันทั่วบ้านทั่วเมือง และในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา เขาก็ได้ออกมาประกาศข่าวช็อกวงการ นั่นก็คือการย้ายค่ายจากแบรนด์ไนกี้ที่ตนเองเคยประสบความสำเร็จด้วยมาในอดีต มาซบแบรนด์ Adidas อย่างเต็มตัว ซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งหมากใหญ่ที่ทาง Adidas ได้เริ่มจีบแบรนด์พันธมิตรของไนกี้มาไว้ในพอร์ตอยู่เรื่อยๆ ซึ่งในอนาคตก็ต้องมาดูกันว่า Jerry Lorenzo จะไปได้ไกลขนาดไหนกับแบรนด์สามขีดจากเยอรมันแบรนด์นี้